อืม
แต่ว่ามีสามหนึ่งสามแปดพี่น้องเว้าตามความจริงเด้อ
ครับอืม
สามหนึ่งสามแปดสามสอง
แต่ว่าเน้นล่างให้
เน้นล่างด้วย
โอ้ครับผม
สามมาล่าง
อืมผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมอ่าพ่อกันครับ FC ครับยามมื้อแรงอยู่วันนี้มาที่เซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาเลยครับ FC ครับผมสามหนึ่งเข่าเต็มเต็มๆของเพิ่นนะครับเนาะอย่างว่า โอ้จนเป็นตาอ่อนซ่อนครับ FC ครับผมเพราะว่าเพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวนะครับเนาะเน้นล่างอย่างเดียวเซียนขาดปัดครับ FC ครับ สามหนึ่งเข้าเต็มเต็มๆกับวิธีครับกับ FC กับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นแนวทางทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับผมอ่าแนวทางของเซียนขาดปัดวันนี้จะได้ตัวไหนนะครับเนาะอ่าเพิ่นก็กำลังอ่านั่งอ่าคำนวณอยู่ครับ FC ครับผมแต่ว่าเลขของเพิ่นนั่นเข้าทุกงวดครับอืมแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่มักเพิ่นบ่ได้วงกลมให้นะครับเนาะอืมเพิ่นบ่ได้วงกลมให้ก็เลยอ่าเพิ่นก็ อ่าวงกลมตะตกเพิ่นมากแหละครับขึ้นอยู่กับความกับความมักความชอบเนาะครับเนาะ FC ครับผมอ่าสอ่าบางที่เพิ่นก็เว้าปัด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 ไปโหลดนะครับเนาะก็สมซื่อนะครับขาดปัดนะครับวิธีครับเว้าปัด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 ไปงั้นล่ะ <laughs> นะครับเนาะอ้าวก็ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของอ่าเซียนขาดปัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามานะครับเนาะตั้งหน้าตั้งตาครับ FC ครับ
สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านครับ
อืม ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศอ่าตามตัวเลขแนวทางพี่น้องปล่อยชุดตองวดมาตัวใดแพ้ก่อน
อืม
ฮะ
เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์บน
ฮะ
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์บน
โอ
เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์บน
้
อ่า
สองเจ็ดบอกสองเจ็ดบอกเพื่อน
เออ
ห้าแปดกับอัน
อ่า
อืม
ห้าแปดกับเจ็ดแปดบอก
อ่า
สองเจ็ดบอกยังจำไม่ได้
โอ้
อืมสามตัวตัวไหนนั่ง
สองเจ็ดศูนย์สองสองเจ็ดศูนย์
ฮะ
สองเจ็ดศูนย์
สามห้าศูนย์
แล้วก็สามห้าศูนย์
อืม
สองสองห้าศูนย์
อ่า
อืมสองหาศูนย์สามหาศูนย์
อืม
อ่า
อืม
ชุดต่องวดพี่น้อง
โตว่ะ
แล้วก็
อืม
สองตัวล่างเจ็ดแปด
อืม
ทั่ว
เจ็ดแปด
ห้าเก้า
ห้าแปด
ห้าแปดป่ะ
อ๋อ
อืม
เจ็ดแปดห้าแปด
อืม
การเลือกเลยหามุมกันเป็นดองเลย
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าดังแต่ปล่อยออกมาพุ่นละ
อืม
เออ
โอ้
ดังสนั่นแล้ว
เลขปล่อยออกมาดีดังเลย
อ่าไม่
ดังไปซะแล้วเหรอ
ปาดโท
ขายแล้วเพิ่นว่า
โอ้
อืมโทษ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 
ดังสุด
สามหาศูนย์
ค่ะ
อ่าสอง
สองเจ็ดศูนย์เหรอ
เจ็ดศูนย์
อืม
อ่า
คลิปนี้มา
เอามือนี้เฮาสิมาย้ำให้พี่น้อง
ตามต่อเหรอ
อืม
สิมาย้ำให้กำลังคำนวณเพราะว่างวดที่เอ่อปล่อยต่องวดมากก็คือ อ่าปล่อยออกมาเพราะเป็นน้ำลาย
อืม
โอ้
เพราะเป็นน้ำจิ้ม
โอ
โอ้เอาว่างวดว่างหันสามหนึ่งนี่เน้นล่างตัวเดียวติ
้ อืมสามหนึ่งเน้น
บอครับ
หืมมันว่าจังได
มีสามหนึ่งสามแปด
สามสอง
แล้วก็สามสอง
โอ้สามหางนี่เน้นล่าง
เน้นล่าง
ปาดโท
อ่าแต่ว่าไปวงกลมให้สามแปด
โอ
ค่ะ
มันมัก้เนาะ
คนก็ไปซื้อสามแปด
เออ
สามหนึ่งก็ได้บ่เห็น
มันมาเอาสิ
เออ
อ่าแต่ว่ามีสามหนึ่งสามแปดพี่น้องเว้าตามความจริงเด้อ
อืม ครับอืม
สามหนึ่งสามแปดสามสอง
แต่ว่าเน้นล่างให้
เน้นล่างด้วย
โอ้ ครับผม
สามมาล่าง
อืม
อ่างวดที่ผ่านมา
อันนี้ชุดเต็มป่ะนี่สิป้าชุดเต็มทีนี่
โอ้
ที่ตัวมาตัวหนึ่ง
อ่ะ สี่ตัวมาตัวหนึ่งมาสั่นครับอยู่ที่ครับผม
อืมลูกล่าง
สี่ตัวมาหนึ่งตัวคือมาบนเหรอ
อืม ขึ้นเลยหกแปดทีเดียวแล้วบอกเนี่ย
อาจารย์เพื่อนพี่น้อง
เออ
อืม โอ้
โอ้
สารคาม
อืม
โอ้มันก็ไป
โอ้
มันขึ้นในเงียบไปเหมือนเห็นเฟซพอดี
เออนึกว่ามันบอกถึงไผ
มา
หกแปดมันบอกทีเดียวนะ
อืม
อาจารย์เพิ่นอาจารย์เพิ่น
โอ้
ครูบาอาจารย์เพิ่น
อืม
เจ็ดปีจะได้ไปยามกัน
อ๋อ
แล้วก่อนสิบสามมันบอกสิบสามกับเก้าแปดมา
เที่ยหนึง
เอามือไหนเพิ่นบอกเจ้าสิบสามบ่
เขาบอกเขาได้ว่าสวดมนต์สิบสามมันบอกสิบสาม
อืม
โอ
สามโมง
อื้ ม
บัดนี้มื้อคืนนี้ยังเกาะ
มันเกิดเขาเจ้าพูดสารข้ามหมดแล้วแต่มันเลยว่าตอนเขาเขาเช็คแล้วนะหกแปดบอกแห้งเลยนะ
โอ
เพิ่นห้องขึ้นมาเลยน่ะ
้
ห้องไม่สิไม่สิหรอห้องสิน่ะห้องบอกสิน่ะ
เว้าอยู่ดีๆก็เป่งออกมา
อืม
ไม่
เลย
หกแปดว่าซั่นพี่น้อง
คำเดียวเลย ก็ไปซื้อแปดหกวันเพราะว่า
โอ
อ่า
โอ้เจ้าเลยคิดว่ามัน
้
กลับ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 
น่าจะเป็นแปดหก
เออ เออ
แล้วก่อนสิบสามออกสามหนึ่ง
อืม
ที่แรกบอกว่าแปดกับสามมันบอกว่ามันออกสามหนึ่งมัน
เออ เออ
อ่า
หกแปดทีเดียวเลยบอก
เออ
เพิ่นไปหาครูบาอาจารย์เพิ่น
แต่ว่ามือวันจันทร์นี่ไปไหมมันมากันไหนเนี่ยคุยกันไหม
อืม
สิไปอีกบ่
อ๋อ
ไปวันจันทร์เนี่ย
โอ
ไปเจ้อปากลูกเนี่ยลูกบอกเลขนะ
โอ้
เตี้ยอ้าวบ่แน่แล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหลุดปากออกมาบอกซื่อ
เขาจะบอกแค่คักกันมันบอกกันเนี่ย
เพิ่นบอกเอฟสายบุญเพิ่นบอกซื่อ
อืม
อ๋อ
ซะ
คนสั่งมันบอกเคเกิดแล้วเนี่ยมันบอก
อ่ะ
เออ
บอกแห้งเลย
อ่า
ออกทั่วโลกนะหกแปด
โอ้ โอ้โอ้
โอ
โอ้โอ้
้
มองแห้งเลย
แต่ว่าตัวที่เพิ่นบอกคือหกแปด
หกแปด
แต่ว่าเส้นขาดปัดนี้ มักแปดหก
แปดหก เอาแปดลักสิบเนาะ
โอ้
โอ้แปดหลักสิบ
แปดลักสิบไหม
หลักสิบ
อืม
อืม
โอ้มาสร้างว่าทีละบาดนี้อืมมันสิบ่เอาหัวขึ้นเก่าซะบ่ล่ะซั่นน่ะ
อืม
เก่ากันมีเด้ก็มีเลยเก่าที่เก่า
เออ โอ้ยังมีเก้าแปดอยู่น่ะ
อืม
อืม
เออโอ
โอ้เสีย้ ให้เพิ่นประมวลให้พี่น้อง
โอ้
อ่ากำลัง
อืม
เนาะกำลังคำนวณอยู่กำลัง
ประมวลอยู่นะคะ
ครับ
เก็บรายละเอียดอยู่
กำลังเก็บรายละเอียดร่างสารอยู่
เออ
เวลาสี่คู่มาตัวมาคู่หนึง
ได้เหมือนเดิม
เออ
จะเอาแบบแขนๆเลยบอกงวดนี่เอ้า
หืม
เจ๊คือสั่งมาว่าสามตัวต้องแตก
เออ
มัน
ว่าสันเด้แล้วว่า
นี่มันนี่มันแตกอีกบ่น
เออ
เจ๊
สองคู่นี่แหละนี่เลย
เมียสั่งมา
เออ
เออ
เอาสามตัวแตกจากสามงวดเด้อว่าสัตว์เด้อ
โอ้
อย่างวาสนาแค่นี้แหละ
อืม
อืม
รอบมึงตัว
ขอสามตัวเหรอ
อ่าว่าหันแตกสองตัวสามหนึ่งพี่น้อง
สองตัวที่แตกมาหลายงวดแล้วพี่น้องแต่ว่า
อ่า
FC บ่มักนำเพิ่น
อืม
ผมทำถามดูแตกหัวแตกตัว
แต่ว่ารอบนี้นี่
เออ
เมียดีดิ
เอ่อสร้างกำชับนักกำชับหนา
เออ เออ
อ่าสามตัวต้องแตกเมืองเพิ่นสิฟันตัวใดมือนี่
อันนี้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วแมันบ่นี่
เรียบร้อยแล้ว
โอ
อ่า เรียบร้อ้ยแล้ว เป็นโตของแท้แล้วชุดแท้แล้วแมันบ่
เสร็จแล้ว
อ่า
ชุดแท้แล้วพี่น้อง
ชุดแท้แล้วชุดต่องวดพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อพิจารณาเบิ่งเอา
ที่ได้เขียนให้ อ่าชุดต่องวดก็ไปดูนะคะ
อ่า ไปดูเอา
แต่ว่ามือนี้ตามตอนแนวทางของเพิ่น
อืม
สำหรับพัทุดงค์เม็ดเดียวขาดปัดนะพี่น้องเด้อ
อ๋อเดี๋ยวไหน
ท่านมาท่านมาท่าน
ยังจะได้อยู่
ท่าน ท่านมา
ท่านได้มานะ
อืม
พระธุดงค์เม็ดเดียว
อ่า
ขาดปัดขึ้นกัน เอาจะเขียนให้ FC แล้วนะคะ
อืม
ปากกาเขาสิออกก็ได้
เอารอติดตามไปพร้อมๆกันพี่น้องเนาะกำลังประมวลตัวเลขอยู่
เอ่อ สามตัวนี้เจ้ามีเก้าหาเจ็ดกับสองเจ็ดศูนย์นี่บ่
ก็หาเก็บฟันได้
เก้าหาเจ็ดนี่ฟันได้
อืมตัวเลขสี่ตัวนี่มาคู่นึงนี่สี่ตัวสองตัวนี่นะ
โอ้
โอ้ฟันได้บ่บอกข่อยเบิ่นั้นมัน
หรือว่ามันจะมารัฐบาลไทยบ่
กับบ่รู้มันกันตัวตัวหาเก็บพอดีมาซึ่งสี่คู่นี่
อืม
โอ้
เราใส่สี่ดอกเก่า
โอ
โอ้เป็นได้
้
มันตรงกันพอดีนะเราใส่สี่
หาเจ็ด
อืม
ดอก
เอาเดี๋ยวจะเขียนให้พี่น้อง
เราวิ่งเข้าเก็ตมาตัวนึงมาตัวใด
อืม
บางทีเอาบนทั้งบนทั้งล่างเหรอวะ
เอาอันนี้เสด็จน้ำแล้วว่าเถาะ
จบตัว
อ่า จบแล้วชุดนี้
จบแล้ว
เดี๋ยวจะประมวลให้พี่น้องเด้อ
สองเจ็ดศูนย์ด้วยบ่สามตัว
อืม
ชุดสามตัวมีสองเจ็ดศูนย์แล้วก็เก้าห้าเจ็ดเหรอ
ไอ้นี่แล้วก็หาเก็ต
อืม
เพราะว่าเนี่ยวันนี้เก็ตต้นเก็ตอะ
ฮะ
เก็ตต้นเก็ต
เจ็ด
โอ้เลขกับเจ็ดชนเจ็ด
เจ็ดส้นเจ็ด
อืมแล้วกันหกต้นหกมันบอกมันออกกัน้
โอ
หกต้นหกมันออกกัน
เออ
อะไรเงี้ยทำไมเดี๋ยว
สองเจ็ดศูนย์เก้าห้าเจ็ด
อืม
อ่าเจ็ดสาม
หกหนึ่งเด้
สามเก้า
เออสิบหกมันออกสิบหก
อืม
อืม
ห้าเก้า
บันต่อมามันเก้าศูนย์เก้ามันออกกัน
เก้าสาม
เก้าศูนย์แม่นบ่
เก้าศูนย์บ่
เก้าเก้าศูนย์โอ้ยเจ็ดศูนย์เจ็ดมันเจ็ด
อืม
งวดนี้
มีเจ็ดศูนย์บ่ยี่หาเจ็ด
เจ็ดส้นเจ็ด
แปดหกแปดเก้า
อืม เพราะยังเจ็ดบนหรอ
อืม
สองเจ็ด
ไปไปเจ็ดบนนี่เหรอ
โอ้เจ็ดบนอีกต่างหาก
อ่า
ถ้าก่อนหกบนนี่ผมมาเก้าบน
อืม
อืม
มันเจ็ดบนเนาะ
เออ
เจ็ดมาเจ็ดมากละเจ็ดมาบนละ
อืม
มันมีหาเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ตัวนั่นตัว
เออ
อืม
อืม
ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
มันเตะดากบอหันสามหาเจ็ด
อืม
อืม
เออ
อืม
เอา บาดนี้สิวงที่บาดนี้อืม
อืม
วงดูสิ
อืม
อืมเอาเอาไม่ยังล่ะให้ฝ้าวเลียนมา
อืม
ที่เอาไปสิ
อืมให้ฝ้าวไป
เอาพี่น้อง
ว่อน
นี่คือเพิ่นจะเน้นให้ตัวใด
แปดหกเงิน
อ่าอันนี้คือมักของเพิ่นละ
อืม
กาบดมันก็มีเงินซื้อเนาะ
เออ
อืม
แม่นอีดีอยู่
อืม
อันใส่ใส่หน่อย ใช้ใจหน่อยสิ
เออ
คือคัดแล้วมันบ่นี่
เป็นไรที่บ้านนี่ห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเก้าห้าเก้านี่
อืม
ห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเก้าห้าเก้ามาคู่หนึ่ง
นะ
เออ
โอ้
มาคู่หนึ่ง
มาคู่เดียว
มาคู่หนึ่ง
ให้เรียกเอาคู่หนึ่ง
ที่ที่ตัวมาคู่มันมันออกออกคู่เดียวปะออกคู่หนึ่งไหม
มันออกคู่หนึ่ง
คันเอาบนล่างเอาทั้งสองคู่เนี่ยแต่ว่ามันมาคู่เดียว
อืม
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 มาคู่หนึ่งมากระไดเด็กเก่าเลย
อืมให้โอ้
อืม
แต่ว่ามาแท้
เอามาถึงวันเลยนะ
โอ
อื้มโอ้
มาถึงวันได้
ครับ FC ครับมา
เจ็ดสาม
มาทุกงวด
ทุกงวดแม่น
สามเก้าห้าเก้า
มาทุกงวด
อีหลีเด้
นี่เหรอ
อืม
งวดที่แล้วก็สามหนึ่งมา
อ่า
นี่ตรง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 ๆเลย
อ่า
อืม
อืม
แต่ว่าเก้าหาเจ็ดเจ้าฟันได้ดอกคุณบ่
ฟันเห็นเนี่ยแสนสามตัวเลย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 
อืม
เพิ่นเลี้ยงเก่ามาก่อน
ก็ก็หาเจ็ดเลยนะแต่เราคนมาบ่มาแต่ว่าฟันเห็นซื้อก็
โอ้
โอ้อันเลขฝันคือเก้าหาเจ็ด
หาเก้าเนาะ ตามตัวไป
อ่ะสองเจ็ดศูนย์นี่เป็นทางทางงานของเลข
สามตัวเลย เออ
เอากระบะคิดว่ามันคือมาเก็ตมากกับทุนรัก
อืม
อ๋
บนพอดีนะมันมาเออ
โอ
อ
้
อันนี้ผมปันหกแปดมาหกแปดทีเดียวเห็นไหม
อืม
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 ผมปันไม่แปดลักสิบเดียวเลยแปดหกเลย
อืม
อืม
นี่ท่านเดี๋ยวมักบ่
อืมมากบ่
เออ
นั่นแหละ
เอา
เอาจับ
มา
FC
ยกยกขึ้น
เออยกขึ้นหันหน้ามาบัดนี้อืม
ให้เร็ว เออ โอเค FC เพิ่นดู
อืม เอา
ห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเก้าห้าเก้ามาคู่หนึ่ง
อืม
อะไรนะ
ห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเก้าห้าเก้ามาคู่หนึ่งสี่ตัว
มาคู่หนึ่งในสี่ตัวนี้
อืม
อืมมาคู่หนึ่ง
บ่ได้ว่าประกันว่าจะมาเบิด แต่ว่าจะมาหนึ่ง
มาหนึ่งคู่
โอ้ห้าเจ็ดพร้อมบ่
เอาสี่คู่เนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเก้าห้าเก้า
อืม
โอ้ห้าเก้ากับตัวเก้าเพิ่นนี่พี่น้อง
เออ
เดี๋ยวมันมาคู่หนึ่งนะ
โอ
เออ มาคู่หนึ่ง
้
อืม
อ่าแต่ว่าเลขฝันนี่สิมาสามตัวบ่
บ่ทราบมันจากว่า
โอ้
ก็หาเจ็ดเลยนะเห็นไปนี่นะ
เออเก้าหาเจ็ดป่านนี่เห็นคักๆพอดี
อืม
อืม
อืมสำหรับชุดล่างแปดหกแปดเก้าสองเจ็ด
อ่า
อืม
สิมีสามคู่สี่ตลอดสุดล่างนี่
เพราะว่ามันสองกับแปดมาตัวหนึงเลย
มา
โอ
อ้
สองกับแปดมาตัวหนึงนะพี่ล่างไปไง
ืม
เออสองกับแปดมาตัวหนึ่ง
อืมวิ่งอืมมาตัวหนึงสองกับแปดมาตัวเดียวเดียว
อืมเออ คือบ่จับใส่กันล้นแปดสองแล้วกัน
เอาก็จะมักระยับเดี๋ยวตัวผู้เดียว
เออ
มันเป็นจั่งซั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็ระวังว่าเพิ่นฟันบนมันออกลาง
ครับ เออ
ก็มีหลายคือกัน ฟันลางออกบนก็มีคือกัน
เออ แต่ว่าเอาไว้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
อืม
มาทราบแล้วเบิ่งตามมัน
อ่า
อืม
แล้ว
แต่ว่าสูตรของเพิ่นคือบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
เออเออ
อ่า
สูตรของเสียดขาดปัดเพิ่นผู้ใดงบหน่อยกะแต่ว่าคือเก้าศูนย์นี่ก็ออกคักได้เหรอเนาะ
อืม อืม
อืม
อ่าเพิ่นก็ให้ลางนี่เนาะ
มันเป็นแปดมันแปดละสิบไหมแปดละสิบไหม
เออ โอ
แต่ว่าสูตรเจ้านี่แปดหลักสิบบ่
้
แปดละสิบอืม
โอ
อืม
้
แต่ว่านี่มันแปดกับสองมาถึงนึงก็มาละ
อืม
เห็นไหม
แปด
ทำเจ็ดมาเจ็ดมาถึงมันนี่มาเจ็ด.
ครับผม